อ่ะหนึ่งสองสาม
น้องไม่
สวัสดีค่ะก่อน
ดีใครไข่แล้ว
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
เดี๋ยวชื่อ
น้องยาดา
ลงยอดา
ยุติลักษณ์
อยู่ดีแล้ว
จะมานับเลขให้ฟังค่ะ
นั่งฟังค่ะ
เริ่มได้
เรา
อี อี
คือ อี
พูดอีกครั้งดังๆ
ความต่าง
อี
อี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 
เออ
เออ
ซัน
ชานีเจแม่
ซื่อ
ชานีไอ้ละไหมเลยฉัน
ซื่อ
ไอ้นี่ไอ้
พูดตาม
ไอ้ไรก็
ซื่อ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  ซื่อ ซื่อ
ไม่พูดตามพี่ลูกพูดตามพี่
ซื่อ
Yeah,
อู
my like is oh I like go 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 I
เลี้ยว
like go go you I like
ชี้
T
ไม่ได้เรื่อง
D เนี่ย T
แม่อย่าลบคลิปที่โอกาคูไม่ได้เรื่อง พอไปโอกาจะมาดูเล่น โอกาจะมาดูเล่นพอแม่ลง YouTube แล้ว
D B D B D B
ชี้ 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 ปลา ปลา ปลา
ปา
จิว
จิว ปา
ถือ
แท
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ